ไอ้คอม ทำไมแกไม่เก็บโต๊ะวะ ตกลงฉันจ้างแกมาทำงานหรือจ้างแกมาเล่นโทรศัพท์
ครับผม ไปดิ ไปดิ
โอ้ย เมื่อยจัง วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยอะ
<laughs> ฉันบอกแกแล้ว ให้ทำแค่ผ่านๆก็พอ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ตั้งใจไป ขยันไป เงินเดือนก็เท่าเดิม จะขยันตั้งใจทำงานไปทำไม
เรามาทำงาน เราก็ต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีสิ เรามาทำงานแลกเงิน เราก็ไม่ควรอยู่เฉย ให้นายจ้างมองว่าเราโกงเวลางาน
<laughs> ไอ้นา
แกนี่โง่จริงๆเลย เอาเหอะ อยากทำให้เหนื่อยก็ทำไป ฉันเป็นคนฉลาด ค่าแรงแค่นี้ ทำแค่นี้ก็พอ
ไปดิ ไปดิลูกพ่อ
เฮีย ผมทำงานที่นี่มาก็ 6 เดือนแล้วอ่ะ ผมยังไม่เคยได้ปรับค่าแรงขึ้นเลย คือ ผมขอปรับค่าแรงขึ้นเป็นวันละ 350 ได้ไหม ผมไม่พอกินพอใช้แล้วอะเฮีย
ไอ้คอม ฉันไม่ใช่เจ้านายที่ใจจืดใจดำอะไร แต่ทุกอย่างฉันดูจากการทำงาน แกเห็นนั่นไหม แกทำงานได้อย่างนามันไหม นามันแทบไม่เคยพักเลย นอกจากเวลาพักกลางวัน เวลาว่างนามันเก็บนู่นจัดนี่ ไม่เคยอยู่เฉยเลย ส่วนแกวันๆนั่งเล่นแต่มือถือ ขนาดมีลูกค้าแกยังไม่สนใจเลย แกปล่อยให้นามาบริการลูกค้าอยู่คนเดียว แกอยากได้ค่าแรงเพิ่ม แกก็ต้องเพิ่มมูลค่าให้ตัวเอง อย่าเอาความรับผิดชอบถูกๆมาขอค่าตอบแทนแพงๆ โลกนี้ยุติธรรมกับทุกคนเสมอ ฉันจ่ายค่าแรงตามความสามารถ ตามการทำงาน ไม่ใช่ตามที่แกอยากได้ กลับไปทำงานได้แล้วไป
ข้าวตราไร่ชาวนา ข้าวใหม่หอมนุ่ม
นะ
ค่ะเฮีย
ไอ้คอมไปไหน
คอมยังไม่เห็นมาทำงานเลยค่ะเฮีย
นี่11 โมงกว่ายังไม่มาทำงานอีกเหรอ
ค่ะ
ไอ้คอม เวลาเข้างาน9 โมงนี่11 โมงกว่าแกเพิ่งมาทำงาน พอฉันหักเงินแกแกก็ไม่พอใจ แค่เข้างานให้ตรงเวลาแกยังทำไม่ได้ยังมีหน้ามาขอขึ้นค่าแรงอีก
ผมลืมตั้งนาฬิกาปลุกอะครับเฮีย
แกไม่ต้องมาอ้างแกมาสายเกือบทุกวัน คนเราทุกคนต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตัวเอง แค่เรื่องเวลาแกยังรับผิดชอบไม่ได้ชีวิตแกจะเจริญได้ยังไงวะ แกมันหัวหมอขี้เกียจทำงานแล้วกินแรงเพื่อนร่วมงานอยู่ตลอดเวลา ตกลงแกจะทำงานไหมถ้าไม่ทำก็ลาออกไป
เออกูไม่ทำก็ได้วะกูไปหางานที่อื่นก็ได้ คนอย่างกูเนี่ยไปทำงานที่อื่นได้เงินเยอะกว่าที่นี่แน่นอน
จบม.6 แต่ขอเงินเดือน 25,000
ครับ
ประสบการณ์การทำงานก็ไม่มี ผมให้คุณได้แค่ 9,000 ครับ
งั้นก็ไม่เป็นไร ผมเชื่อ ว่าความสามารถของผม ต้องได้เยอะกว่านี้แน่นอน
วุฒิของคุณไม่ตรงตามที่บริษัทเราต้องการ เราต้องการคนที่จบปริญญาตรีขึ้นไป เสียใจด้วยนะคะ
ทำไมงานมันหายากจังวะ บริษัทโน้นก็ไม่รับ บริษัทนี้ก็ไม่รับ รับ แต่ก็ให้เงินเดือนถูกๆ ตกงานมาเป็นเดือนๆแล้ว หางานใหม่ไม่ได้สักที ค่าห้องก็ต้องจ่าย ค่าอยู่ ค่ากิน ค่าน้ำค่าไฟ โอ้ยเครียดโว้ย โอ้โหเฮ้ย มีมาทำไมเนี่ยเรซูเม่เนี่ย
นะ เธอทำงานกับเฮียมากี่เดือนแล้ว
เกือบปีแล้วค่ะเฮีย
พอดี เฮียจะเปิดร้านใหม่อีกสาขาหนึ่งเฮียเห็นว่าเธอเป็นคนขยันตั้งใจทำงาน เฮียก็เลยตั้งใจว่าจะแต่งตั้งให้เธอเป็นผู้จัดการสาขานี้ และเฮียก็จะปรับเงินเดือนขึ้นให้เธอด้วย
จริงเหรอคะเฮีย ขอบคุณเฮียมากเลยนะคะ ฉันจะตั้งใจทำงานดูแลร้านนี้ให้เหมือนกับร้านของตัวเองเลยค่ะเฮีย
เฮียเชื่อ เพราะที่ผ่านมาเธอทำให้เฮียเห็นแล้ว คนดีคนขยัน อยู่ที่ไหนใครก็รักก็เอ็นดู ตำแหน่งใหม่กับเงินเดือนที่สูงขึ้น มันก็แลกมาด้วยความสามารถของเธอเอง ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากเลยค่ะเฮีย
จำไว้นะนา ตำแหน่งใหม่และเงินเดือนที่สูงขึ้นเนี่ย มันมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้น ตั้งใจทำงานล่ะ
ค่ะเฮีย ฉันจะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ความรับผิดชอบถูกๆ ไม่สามารถแลกกับผลตอบแทนแพงๆได้ อยากได้ผลตอบแทนที่สูง ก็ต้องเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเอง ด้วยการทำงาน เพราะโลกนี้ยุติธรรมกับทุกคนเสมอ
สวัสดีค่ะทุกท่าน ดิฉันไกด์หนูนาจาก AFU Transport นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ดิฉันและพี่ใหญ่คนขับรถ จะพาทุกท่านท่องเที่ยวอย่างมีความสุขและความปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวผมช่วยนะครับ
เดี๋ยวเชิญทุกท่านขึ้นรถเลยนะคะ
คุณผู้หญิงครับ คุณผู้หญิงลืมมานี่ไว้ครับ
หนูลืมเก็บใส่กระเป๋าเหรอ
หนูว่าจะเก็บใส่กระเป๋าอยู่แต่หนูลืมอะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ขอทุกคนรัดเข็มขัดด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ
เดี๋ยวดิฉันแจกน้ำให้นะคะ
นะ
พวกเราพร้อมแล้วค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
โหนกเยอะมากเลยอะ
นกมัน
สวยดีอะที่เนี่ย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงประตูท่าแพแล้วนะคะ
เอองั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปกัน
ใหญ่มากเลยอ่ะ สูง แต่ข้างบนพังหมดแล้ว
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดเจดีย์หลวงค่ะ วัดเจดีย์หลวงแห่งนี้เป็นวัดที่เก่าแก่โบราณที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นเจดีย์ที่สูงและใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่เลยนะคะ นักท่องเที่ยวจะนิยมมากราบไหว้สักการะที่วัดเจดีย์แห่งนี้ค่ะ ขอเชิญทุกคนเดินชมและกราบไหว้สักการะเจดีย์หลวงได้ตามสบายเลยค่ะ ส่วนดอกไม้ธูปเทียนเชิญทางนู้นเลยค่ะ
ไปกับพวกเรา เราไปซื้อดอกไม้มากราบ ไป
พี่คะ แวะห้องน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ พอดีอยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวข้างหน้ามีปั๊ม เดี๋ยวผมแวะให้ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไป ไปฉี่กันเถอะ โอ้ย
ไป ไป ไปเจน
คุณครับ คุณครับ คุณครับ
ครับพี่
คุณทำกระเป๋าเงินหล่นนะครับ
ขอบคุณนะครับพี่
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ทำกระเป๋าตังค์ตกอีกแล้วนะ
ขอโทษ
ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับ AFU Transport ของเราค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะประทับใจในการเดินทางและการท่องเที่ยวครั้งนี้ และหวังเป็นอย่างสูงว่าจะได้รับใช้และให้บริการทุกท่านในโอกาสต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ พวกเราทุกคนประทับใจในการบริการของ AFU Transport เป็นอย่างมากครับ ทั้งไกด์และคนขับ ที่บริการดีมีน้ำใจและซื่อสัตย์
ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสมาเชียงใหม่อีก พวกเรายินดีจะใช้บริการ AFU Transport ค่ะ
ขอบคุณคุณหนูนาและคุณใหญ่มากนะคะ การท่องเที่ยวครั้งนี้ พวกเราประทับใจมากเลยค่ะ
ถ้ามีโอกาส พวกเราจะกลับมาใช้บริการอย่างแน่นอนครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ครับผม นี่เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพวกเราครับ และนี่เป็นรางวัลของคนซื่อสัตย์นะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ถ้างั้นพวกเรา ไปก่อนนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
นะ200,000เอาไปใช้ก่อนดิ
ขอบใจนายมากนะ ถ้าเกิดว่าฉันมีเงินเนี่ย จะรีบเอามาคืนนายเลย
เฮ้ยไม่ต้องรีบ มีเมื่อไหร่อ่ะค่อยเอามาคืน
งั้นฉันไปก่อนนะ
พี่คิว นี่พี่เอาเงินให้พี่ขุนยืมอีกแล้วใช่ไหม นี่ พี่ไม่คิดบ้างเหรอ ถ้าเกิดว่าพี่ขุนไม่คืนเนี่ย พี่จะทำยังไง
ไม่ต้องห่วงหรอก พี่กับไอ้ขุนน่ะ โตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กๆ พี่เชื่อใจมัน
พี่เนี่ย เป็นบ้าไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยฮะ พี่เรานี่ ซื่อบื้อจริงๆ
อยู่วะเนี่ย อ้าว ขุน
เอาเงินมาคืนเหรอ
ฉันไร้หนทางแล้วจริงๆอะคิว คือ จู่ๆที่ทำงานฉันเขาก็ถอนหุ้นกันไปหมดเลยอะ ฉันก็เลยเป็นหนี้เพิ่มมาอีก300,000อะ
อ่ะ นี่ อันนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายของฉันแล้วนะ ฉันมีอยู่แค่นี้ เอาไปใช้ก่อนสิ
เดี๋ยวก่อน นี่ ไม่ยืมเงินอีกแล้วเหรอ ไม่รู้จักทำงานหรือไง อะไรก็ยืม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 อยู่นั่นแหละ เฮ้ยนี่พี่ชายฉันเนี่ยทำงานทุกวันก็เหนื่อยเป็นเหมือนกันนะ ขนาดเสื้อผ้าเขาขาดเนี่ยยังไม่กล้าซื้อใหม่เลยแล้วพี่เป็นใคร ทำแบบเนี้ยไม่เกินไปหน่อยเหรอ
มานี่เลยมา มานี่ นี่ คนทำงานต่างบ้านต่างถิ่นเหมือนกันเนี่ยก็ต้องดูแลกันไปสิ ฮะขุน เอาไปใช้ก่อน
ขอบใจมากนะเพื่อน จะรีบมาคืนนะ ขอตัวก่อนนะ
นี่พี่คิว มีแค่เขาเหรอที่ลำบากเราก็ลำบากเหมือนกัน พี่เอาเงินก้อนนั้นให้เขาเนี่ยแล้วเราจะเอาเงินไหนจ่ายค่าเช่าร้าน
นี่ พี่ก็ยังมีร้านอยู่นี่ไงพี่ยังหาเงินได้
เฮ้ยเป็นบ้าไปแล้วเหรอเนี่ยฮะ หงุดหงิดจริง
เอ้า เป็นน้องเป็นแม่กูเนี่ย
นี่ค่ะ รายละเอียดค่าใช้จ่ายในการรักษาของคนไข้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าไงสิ
พี่คิว พี่รีบมาที่โรงพยาบาลด่วนเลยนะ
แล้วตอนนี้อาการแม่เป็นไงบ้างอะ
หมอบอกว่าแม่ต้องรีบผ่าตัดด่วนน่ะ แล้วค่าใช้จ่ายในการรักษา400,000 บาท พี่คิว เราต้องรีบตัดสินใจแล้วนะ ทำไงดีอะ
คือ พี่เอาตังค์ให้ขุนมันยืมไปหมดแล้วอ่ะพี่ไม่มีแล้วอ่ะ
งั้นพี่ก็โทรหาเพื่อนพี่สิให้เขาคืนเงินเราอ่ะ
ได้เดี๋ยวพี่ลองโทรดูนะ รับสิวะขุน อย่างนี้วะ
เกิดอะไรขึ้นนะพี่
คือ ขุนไม่รับสายอ่ะ
เห็นไหมเนี่ยเหรอเพื่อนรักของพี่ ฉันเตือนพี่แล้วใช่ไหมว่าให้ร่างสัญญาพี่ก็ไม่ยอม ป่านเนี้ยเพื่อนพี่คงหนีไปแล้วมั้ง ทำไงดีล่ะทีเนี้ยฮะ
พี่จะพยายามติดต่ออีกครั้งแล้วกัน
อืมโอเคโอเค
ขุน ฮัลโหลขุน
ฮัลโหลคิว มีอะไรเห็นแกโทรมาตั้งหลายสายเนี่ย
เออ เปล่าไม่มีอะไร คือ ไม่ได้เจอกันนานอ่ะก็เลยว่าจะชวนกินข้าวซะหน่อยอ่ะ
เออได้ จะกินที่ไหนเนี่ยแกส่ง location มาแล้วกัน แค่นี้นะ
โอเคได้เดี๋ยวแชร์ให้
ขอบคุณมากครับ อ้าวคิว มาเร็วจังเลยอ่ะเดี๋ยวนั่งก่อนนะแกอยากกินอะไรเนี่ยแกสั่งได้เลย อันนี้นะเดี๋ยวขอคุยโทรศัพท์แป๊บนึง
เอาเลยตามสบาย
ฮัลโหลสวัสดีครับ ครับเจ้านาย เจ้านายไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเรื่องนี้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
น้องครับ
คะ
เดี๋ยวอาหารโต๊ะนู้นน่ะ เก็บเงินที่พี่เลยนะครับพี่จ่ายทั้งหมดเลย
เออพี่คะ แต่ว่าโต๊ะนั้นจ่ายเงินไว้ล่วงหน้าหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ สั่งได้ตามสบายเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ขอบคุณนะครับ เออคิว ขอโทษด้วยที่ไม่ได้คุยกับแกมัวแต่คุยโทรศัพท์อะ แล้วนี่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
อ๋อก็
คิววันนี้โชคดีมากเลยนะเว้ยฉันว่าจะไปหาแกที่ร้านเนี่ยแต่แกก็นัดฉันมาที่นี่ซะก่อน ยังไม่หมดนะ เงินที่แกเคยให้ฉันยืมเนี่ยทุกบาททุกสตางค์ฉันเตรียมมาให้แกละ
โอ้ยขุน มันเยอะไปเปล่าวะ ฉันให้แกยืมแค่400,000เองอะ
อีก600,000เนี่ยฉันให้แกยืมล่วงหน้า
ไม่เอาอะคือฉันเอาแค่400,000พอ
แกรับไว้เถอะ
คือฉัน แป๊บนึงเว้ย ว่าไงสิ
พี่คิว ฝ่ายการเงินโรงพยาบาลแจ้งมาว่ามีคนสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แม่เราเรียบร้อยแล้วอ่ะพี่ทั้งหมดเลย
คิว เพื่อนเนี่ย มีไว้ช่วยเพื่อน